วันนี้พามาชมโรงแรมที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมศรีหัวลำโพง สร้างขึ้นพร้อมๆกับสถานีรถไฟกรุงเทพ หรือที่พวกเราเรียกกันจนติดปากว่าหัวลำโพงนั่นเองค่ะ เท่าที่อูค้นหาข้อมูลนะคะ บางแหล่งข้อมูลบอกว่าที่นี่เป็นโรงแรมแห่งแรกของไทยค่ะ ที่ให้บริการกับประชาชนทั่วไปนะคะ จริงๆมีโรงแรมที่เก่าแก่กว่านี้นะคะ แต่ว่าโรงแรมนั้นน่ะให้บริการกับทูตที่มาเยือนไทย หรือว่าชนชั้นสูงในบ้านเรานะคะ ที่มาใช้บริการค่ะ โรงแรมศรีหัวลำโพงนี้สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หรือถ้านับจนปัจจุบันเนี่ยก็อายุ หนึ่งร้อยเก้า ปีแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ โรงแรมนี้ยังเปิดให้บริการจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แต่ว่าเท่าที่อูสังเกตนะคะ ก็ไม่ค่อยมีลูกค้ามากเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการเนี่ยก็จะเป็นกองถ่ายค่ะ ที่นี่เนี่ยถ่ายหนังหลายเรื่องเลยทั้งหนังไทยและหนังต่างประเทศนะคะ หนังเรื่องล่าสุดที่อูเห็นก็จะเป็นหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งค่ะ แล้วที่ทำให้อูรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ได้คุยกับผู้ที่ดูแลอาคารนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าโรงแรมนี้นะคะ ตั้งแต่ก่อสร้างมาเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยรีโนเวทเลยค่ะ อาจจะมีแค่ต่อเติมออกไปเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ แต่ว่าไม่เคยรีโนเวทเลย นั่นหมายความว่าวัสดุหรือว่า material ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ เป็นวัสดุดั้งเดิมที่ติดตั้งตั้งแต่ครั้งที่อาคารเริ่มก่อสร้างเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นนะคะ สมัยก่อนก็ต้องนำเข้ามานะ บ้านเรายังทำไม่ได้นะคะ แล้วก็บันไดไม้ก็เป็นไม้เดิมค่ะ ประตูหน้าต่างไม้เป็นของเดิมทั้งหมดค่ะ ส่วนด้านหน้าโรงแรมนะคะ เราจะมองเห็นวิวหัวลำโพงแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะ สวยอยู่นะ เปิดเข้าห้องเลย
นี่คือสวิตช์ไฟเหรอ
ไม่ไฟแล้วนะ
ใช่โบราณเก่ามาก
แล้วก็แล้วก็เขียนไว้ด้วยว่าสวิตช์ไฟ
อันอันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้ว่าเก่าแล้วนะ ถ้าเจอเนี่ยเนี่ยเนี่ย เปรียบเทียบเนี่ยอันนี้ก็เก่าเก่าแล้วแต่อันนี้เก่ากว่า
ไปดูบรรยากาศในห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ถ่ายหนังเรื่องหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งค่ะ ก็เป็นห้องที่คุณป้ารัตนาอยู่นั่นเองนะคะ เอ่อ พี่เขาก็เอาห้องนี้ให้เรา แล้วก็บอกว่าเนี่ยห้องเนี้ยถ่ายหนังเรื่องนี้นะ อืม ภายในห้องนะคะก็จะเห็นว่ามีเตียงก็คือบรรยากาศธรรมดาเลยค่ะ นี่อย่างที่บอกก็คือพื้นก็คือเป็นกระเบื้องดั้งเดิมเลย ประตูหน้าต่างของเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วก็เท่าที่อูเห็นเนี่ยความรู้สึกอูคิดว่าเอ่อในส่วนของห้องน้ำอะค่ะ น่าจะมีการต่อเติมขึ้นมา เดิมเนี่ยมันน่าจะเป็นระเบียงนะ นี่ค่ะห้องน้ำสังเกตที่พื้นนะคะ มันจะคนละระดับกันเนาะจากตรงที่วางเตียงกับตรงที่เป็นโซนห้องน้ำที่วางโต๊ะเครื่องแป้งเมื่อกี้นี้นะคะ เพราะว่าด้านนอกอะค่ะ เท่าที่อูเดินสำรวจนะ เดิมเนี่ยมันจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ มันจะมีห้องน้ำรวมอยู่ด้านนอก แล้วก็ถ้าแบบสมัยก่อนดั้งเดิมเลยเนี่ยเขาก็คงจะแบบเป็นแค่ห้องพัก แล้วก็มีห้องน้ำรวมด้านนอกค่ะ แล้วก็มาตอนหลังเนี่ยเขาคงต่อเติมห้องน้ำเพื่อให้สะดวกมากขึ้นกับคนที่มาพักอาศัยอะนะคะสำหรับใครที่ชอบเที่ยวในบรรยากาศย้อนยุคแบบนี้นะคะ อูแนะนำเลยนะที่เนี่ย เพราะว่าวัสดุอะไรอย่างเงี้ยมันเดิมมากเดิมมากจริงๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะค่าบริการก็คือ หนึ่ง คืน สามร้อย บาท แต่ว่าของอูเนี่ยอูเข้ามาเช่าเป็นแบบชั่วคราวนะคะ ก็คือ สาม ชั่วโมง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็เดินเล่นถ่ายรูปนะคะ ก็แฮปปี้ค่ะ มีความสุขค่ะ